ของกระเปาเป็นไก่กรอบลูก
นี่
มีชีสด้วย
มันจะเป็นเนื้อหรือเปล่าไม่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อหรือหมูแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นมีฝอยๆแบบเนี้ย
อืม เออ
ชิมแล้วมันเป็นหอมทอด
ได้ละ
เป็นหอมทอด
อร่อยใช่ใช่ตัวอร่อยเลยอร่อยไหมลูก
หอมมาก
ชอบใช่ไหม
อร่อยอร่อย
พ่อก็บอกแล้วเบอร์เกอร์คิงเนี่ยอร่อย
ขนาดแม่ไม่ชอบแม่ไม่ชอบกิน วันนี้พาเด็กๆมาเดินเล่นที่ยูดีทาวน์นะคะและนี่เราอยู่ที่ร้าน Burger King เพราะว่าเราเจอป้ายหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็พี่อั่งเปาเนี่ยก็อยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโลกเลยใช่ไหม วันนี้พามากินที่ Burger King แล้วเราไปข้างในกันเลยดีกว่า การไปก่อนแล้ว
กัน
ปิดเป็นปลา
ได้เบอร์เกอร์ปลาลูกนี่ของแม่
อันนี้อะไรอ่ะเอ็นอ่ะ
นินจา
นิจาคืออะไรอ่ะ
นินจาเบอร์เกอร์
ข้างในคืออะไร
หมูเนื้อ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 
อยากกินนะ
อาเปาได้อะไรลูก
ของเปาได้ไก่กรอบไก่กรอบ
เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ไก่
ไก่
อ่าพิง
อุ้ยเรามาเปิดพร้อมกันดีไหมเรามาเปิดพร้อมกันเร็ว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 
อ่า
ว้ามาเปิดพร้อมกัน
แกะเลยแกะเลย
แค่แด
น่ากินไหมโอ้โหของกระเป๋าพ่อสั่งไม่ใส่ผักปาไม่กินผักใช่ไหมลูกพ่อก็เลยผักออกนี่ของแม่น่ากินไหม
ขอดูก่อน อ่ะดูดิดูดิ
มีชีสด้วย
ของพี่อันก็พี่อันก็พ่อก็ไม่ได้ใส่ผักลูก
กัดเลยกัดแบบนี้เลยกัดแบบนี้เลย
ดูของแม่สิอันเบลเลอร์เลยอ่ะ
อืมตุ่ม
น่ากินไหมลูก
กรอบ
ของกระเป๋าเป็นไก่กรอบลูก
นี่
มีชีสด้วย
มันจะเป็นเนื้อหรือเปล่าไม่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อหรือหมูแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นมีฝอยๆแบบเนี้ย
อืม เออ
ชิมแล้วมันเป็นหอมทอด
ได้ละ
เป็นหอมทอด
อร่อยใช่ใช่ตัวอร่อยเลยอร่อยไหมลูก
หอมมาก
ชอบใช่ไหม
อร่อยอร่อย
พ่อก็บอกแล้วเบอร์เกอร์คิงเนี่ยอร่อย
ขนาดแม่ไม่ชอบแม่ไม่ชอบกินขนมปังนะแต่ว่าวันนี้จะกินเพราะอร่อยมาก
นี่เด็ดดูของลูกทีไหมมีชีสด้วยไหม มีชีสด้วยเยิ้มๆเลย
โอ้โห
ชนหน่อยชนกันหน่อย เชี่ย
อ่า น่ากินใช่ไหมลูกดูน้องผิงผิงทำอะไรลูก ฮะ
ถ้าไม่มีซอสหมูก็ไม่รู้ครับ
ไหนลูกมันเป็นซอสของเขาลูกแล้วก็มีชีสด้วยไงลูก
ซอสชีสเหรอ
ชนชนหน่อยพี่อันก็ชน
มีอะไรชวนกับแม่เลยลูก
กัดเลย
อ้ำเลย
เอา แบบแบบนี้บีบแบบนี้
ใช่ของพี่ไอ้ก็มีชีสลูกใส่ชีสเหมือนกัน
บีบแล้วทีนี้ชนเชี่ยแล้วก็กินเลย
อ้ำเลยอ้ำดิพิงอ้ำลูกอ้ำ
แบบนี้บีบแล้วก็กิน
พ่อครับชีสมันไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
ครับ นี่มันก็จะเค็มๆไงเหมือนที่เปาชอบไงลูกชีสอ่ะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าอับปกัดขนมปังแล้วก็ซอส
อ๋อเปาใส่ซอสเยอะใช่ไหมลูก
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมพ่อก็บอกแล้วร้านนี้อร่อยที่สุดแล้ว
ที่เราชอบกินซอสมะเขือเทศ
ครับลูก
ไปเติมซอสหน่อย
เอาซอสให้ลูกเร็วเอาซอสพริกนะลูกนะนะนะ
เออ
ใครกัดรอ
อันนี้เอามะเขือเทศ
ว้าว เป็นยังไงบ้าง แม่ว่ามันโอเคนะ
อร่อยมาก
อืมแม่ว่ามันมันอร่อยร้านเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์อร่อยมากเพราะว่ากินร้านอื่นดูแล้วมัน ไม่ถูกปากแม่เท่าไหร่ พี่อันล่ะ โอ้จิ้มซอสเลยจิ้มซอสเลย มีชีสด้วยนะของเจ้าผิงอ่ะ เป็นไส้ปลา ปลาชีส
ไก่ชีส
ครับพี่ปลาของเป็นไก่กรอบ โอ้โหดูดิคำใหญ่มาก บอกรสชาติหน่อยค่ะรีวิวหน่อยค่ะ
มันแบบว่ามันจืด
มันจืดหนูก็จิ้มซอสค่ะ
ต้องจิ้มซอสลูก
จืดนะ
จืดใช่จิ้มจิ้มซอสอะไร
จิ้มเยอะๆเลย
แล้วก็กัดเลยนะคำใหญ่ๆเลย
ว่ามันแบบนี้แหละ
เอาเร็วๆมันจะหกแล้วมันจะหล่นเร็วๆเร็ว
อืมดีดี
ไม่หยุด หมดไม่ได้โอ้ย
ๆบีบแล้วหนูก็กัดเลย
นี่จ้า
อ่ะกัดทีนี้กัดกัด
โอ้ยเยอะจนไปแล้วนะ
อ่ะกัดเลยไม่เป็นไร อ้าว
สอนหน่อย อยู่น้ำ
อันนี้อันนี้อะไรคะ
ติว
อันนี้หมูย่าง
หมูย่าง
เบอร์เกอร์หมูย่าง
มี มีหอมทอดปะ มีหอมทอดด้วยไหม เปิดดูดิเปิดดู
ไม่มี
มีหมูอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ หมูย่างกับปลาปลาปลาไก่แก้ว
แสดงว่าของเขาอร่อย
แล้วก็ชีส
พี่อันดูดคนเดียวสองหลอดเลยเหรอ หืม วะ
อืม
เป็นฟรายของเด็กๆอ่า
จะกินหอมทอดอ่ะ
ฮะกินสิ
ไก่คำใหญ่ไปด้วยเมื่อกี้นี้
ใหญ่
ใหญ่เลยเหรอ
เล็ก แต่จำได้นิดนึง
เหรอลูก
ทำอะไร
อืม
ไก่ไก่อันนี้ลงไป
เหรอ <laughs> แล้วกินเสร็จแล้วแม่จะพาไปซื้อรองเท้าโอเคไหม
มันเจ้าปลาร้าผิงเอิญไม่มันโดดเลย
ใช่ค่ะวาย ขนมปังหล่นแล้วอ่ะ
แต่ต้อง
อดเลย
ไม่เป็นไร ตั้งแต่จุกแกนจวน
โอ้แขนก็เลอะอีก
แกนก็เลยอีก
ผิงอัน
ปิ่นอัน
เอาแขนมา
แต่มา
ตามทำไมเนี่ยอืม
ตามจะไม่เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา แต่ ไม่เหม็นไม่แมวเหม็นเก้า
เงินข้าวอะไร
แม่
ฮะ
เป็นเหม็นเก้า
ผมแม่จะหมดแล้วนะอีกนิดเดียว
นี่
ว่าอีกคำหนึ่ง
แม่จะจะดิ
อ่ะเช็ดเช็ดเช็ด
มัน นะครับ เราหมดแล้ว
อ่า
พ่อครับ
ครับลูก
เอาไปกินหมดแล้ว
เก่งมากเลยแฮมเบอร์เกอร์หมดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้หมดทุกคนเลยเหลือเจ้าผิงอันคนเดียวผิงอัน
เหลือพี่อันคนเดียวนะลูกนะคนอื่นกินหมดแล้วลูก
อัน จัดการของตัวเองเลยนะ
ไม่อยากจะ
อ้าวอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ผิง
มีจะกินไง เอาก็ว่าเป็นไฟหายไปไหนหมด
อยู่กับน้องพิงไอหมดเลยเฟรนช์ฟรายลูก
อ๋อตอนนี้อิ่มมากๆแล้วแค่อันเดียวก็อิ่มเลยนะเพราะว่ามันใหญ่เบิ่มมากเลยใช่ไหมลูก อิ่มแล้วเหลืออันเนี้ยใครจะรับผิดชอบ <laughs> No no no
ป้าปิกากินปิกากิน
อ่ะแบ่งกันกินค่ะแบ่งกันกิน
ทำไมแบบ
แป๊บหนึ่งรอรอก่อน มาเอาทีนี้อ่ะ โอเค แล้วกินอิ่มกินอิ่มแล้วเราก็ไปเดินต่อโอเคไหมเดินย่อยนะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
จะประหยัดออกจากน้ำใจคุณนี้
โอเค
ผิงจะไปไหนลูก
เอาออกกำลังกายไปเต้นเต้นให้ดูหน่อย โอ้ดูท้องฟ้าดิ ฝนจะตกแล้ว
ฝนตกแน่ๆแบบนี้
อ้าวเด็กๆไปไหนล่ะ โอ้วิ่งเล่นใหญ่ ระวังล้มนะ